สวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้จะมาเล่นเกม อุ้ยมันจะดังทางไหน แป๊บแป๊บ โอ้สวัสดีคุณผู้ชมนะคะวันนี้จะมาเล่นเกม Thapstar นะฮะ เขาบอกเป็นเกมที่แบบน่ารักจริงๆนะคะอ๋อโน้ตเดียวโน้ตเดียวให้กดอันกลางแน่แน่มา มา มาอ๋อ กดสามได้ปะวะ อ๋อกด ได้เป็นเพลงเหรอ โอ้โอ้โอ้แมนโอ้แมน อ๋อยิ่งแม่นยิ่งกดได้โอ้โห เออมันเดย์ อ๋อนี่กดยาวใช่ใช่ใช่กูรู้กูรู้ นี่กดค้างรู้ อ่ะกวนตีนอ่ะ รู้กดค้างอ่ะ ไม่ได้กูกด chapter 2แล้วก็ค้างค้างค้างเหรอ นะ เออเออสำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะฮะก็อย่าเพิ่งไปตัดสินก่อนโค้ดนะฮะ บางทีโทรศัพท์เราอาจจะเล่นไม่ได้นะ ภาพไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวผมปรับภาพให้นะผู้เล่น โอ้โหโน้ตสไลด์เลยนะจ๊ะ โอ้โหอ๋อสไลด์ โอเคเดี๋ยวลองดูลองดู ลองดูนะจ๊ะ เมื่อสุดแล้วยกนิ้วออกแล้วก็ลองดูอีกรอบหนึ่งนะ ไปไปไปอ๋อนี่นี่เออดีดี เออมันชิน แล้วมึงมีเพลงอะไรมึงเนี่ยฮะมีเพลงเดียวเหรอ โน้ตปัดให้ปัดขึ้นตามลูกศรเพี้ยว แล้วก็เพี้ยวเลยเพี้ยว ต้องปัดเร็วๆนะไม่งั้นจะไม่ติด พร้อมหรือยังอีกรอบนะ อุ้ยอุ้ยดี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 โอ้โหเก่ง เก่ง จะ connect ดีไหมโอเค connect แล้วกัน นะทำไมกูต้อง connect ดีด้วย เดี๋ยวแม่ง connect อีกเช่นเคยนะจ๊ะ อะไรวะอีเมล ไม่อยาก sign in เลยอะ รหัสอะไรวะลืมแล้ว เอ้ย เออโอ้ยโอ้ย เออโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 รหัสพวนแล้ว งาใครดูทันก็ดูไปนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะจ๊ะ กำลังซิงอินได้โปรดรอแล้วก็พีทเวทก็คือได้โปรดรอโอเคจ้า What ดนตรีมันแม่นจริงๆง่ายดีกว่าง่ายก่อน ง่ายไปก่อน มีเพลงอะไรมั้งอ่ะ โอ้ยเพลงอะไรที่อะไรวะ กูไม่รู้จักสักเพลงเลยเล่นฟรีด้วยอ่ะ อ๋อเล่นฟรี อินตาแกรมกรรมตามสนองเดี๋ยวเดี๋ยว แอบชอบและอองฟอง อยากจะบอกว่ารัก แต่ไปสุดถัดไปก่อน อะไรรับไว้ฟรีคืออะไร โอ้ยกูอยากจะบ้าตาย ใครที่เริ่มเล่นเกมควรทำตาม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะจ๊ะ อยากจะบอกว่ารัก รัก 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 ร้องผิดเป็นไรทำไม ร้องไปติดติด โย what's up guy What What โอเค พวกข้าจัดการเองตรงผู้หญิงอ่ะจะมาสู้ไมเคิลได้ไง ฮะ ไมเคิลเป็นผู้ชายนะไม่ใช่เป็น ผู้หญิง โอ้ยโอ้ย เป็นไรมากปะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โทรศัพท์กูไม่พังก่อนเหรอจะ เล่นเกมมือโดนคุณผู้ชม ออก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 สิออก ออกมึงอย่าหลุดเข้าไปในนั้นนะ หลุดนี่กูโกรธนะ โอเค ถัดไปถัดไป กูว่ารับพอยต์ไปแล้วไง โอ้ย เดี๋ยวอีไมเคิลมาอีกอ่ะ อ่ะกูว่าแล้ว อ๋อคนละเกมเกมอะไรวะอยากเล่น อ๋อมีส่งข้อความหากันได้อีมันเล่นด้วยกันได้ ฮู้ไม่ เกมอะไรวะ ข้าจะมายึดครองเมืองพวกแกต้องใส่หัวออกไปซะ โดนตาย มึงเวอร์ไปบ้า อะไรจะฟันขนาดนั้นมีเฮียเฮียแล้ว เกม The World Play Free เออเกมเนี้ยเคยเล่นอยู่ โอเคไม่รับพอยต์แล้วจ้ะ โอเคได้ ไม่ สากล สากล อันดับเพลงอันดับเพลง รักเดียวสายอารมณ์รักใคร เข้าสมองเดี๋ยวสิกูยังไม่ได้เลือกเลย เอ้า อ๋ออย่ามาเสือก โอเค แต่กูจะไม่ชอบเนี่ยเดี๋ยว ก่อนที่ผมจะมาเล่นนะคะผมก็ต้องอ่านแต่คอมเมนต์กันก่อนนะจ๊ะ มีวาเวด้วย อัลบั้มฉัน เพลงจะอยู่ท่านยังไม่มีเพลงในอัลบั้ม กดเพื่อซื้อถาวรเวละ มีแคน เบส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 ซาว เล่นฟรีก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ฟังในบ้านฉันคือเราแค่แอบชอบนาย จะหมดเวลา กดไม่ได้อ่ะ โอ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาเพลง เอาเพลงแอบชอบก่อนแล้วกันนะ โอ้ย เดี๋ยวหาเกมจะได้ไม่ได้เล่นพอดีเดี๋ยวขอเปิดเสียงดังๆนะเพราะผมเวลาเล่นผมจะไม่พูดนะฮะ โอเคปะ มาเร็วๆดิ รู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะฮะ ความยากระดับไหนง่ายก็พอ เพลงแอบชอบนะจ๊ะ ตอนนี้66แล้ว ขอคัดไปตอนที่80แล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คัดนะฮะมันก็จะนานแป๊บนึงขอนั่งดีๆ โอ้ ปวดหลังจริง โอเคค่ะเดี๋ยวผมนะฮะขอคัดไป73ก็แล้วกันนะฮะโอเคคัดเสร็จละ มาเร็วๆสิวะ เนี่ยดูบ้านเราก็มีเน็ตนะเว้ยไม่ได้ใช้ฮอตสปอตใครด้วย ตอนนี้73 74 75อ๋อต้องท่องโอ้โหก็คิดว่าอะไร76 77 78 79 90โอ้ยนับผิดอดเลย79แล้วมา90เลยอีกครั้ง เร็วๆสิมันโหลดช้าอย่างงี้ไง วิพากษ์วิจารณ์เรื่องโหลดช้ากับกดแล้วมันไม่ดีนะครับ แล้วเราจะมาฝึกอ่านเพจชื่อเกมนะว่าชื่อว่าอะไร ชื่อว่า Thapstar นะฮะไม่ใช่ละ ทีเฮดนี่ออกเสียงเป็นเทอะ ออกเสียงทหารท ทหาร A ก็สระเอสระแอสระอา เอาเป็นสระอาแล้วกันนะ ทับอทับพีก็พอ ทับ ออกเสียงว่า Thapstar นะฮะ คุณลองสะกดเอานะฮะ ก็จะอ่านว่า Thapstar นะฮะ หรือว่า Thapstar นะฮะ มันออกเสียง chapter อะ S อะไรวะ CHAP มั้ยเออ chapter chapter แปลว่าด่านนะฮะ โอเคครับ ได้คำศัพท์ไปหลายคำเลยนะฮะ ที่ผมสอนไปก็มั่วนะ อ้าว แล้วมึงจะสอนกูไหม โอเคครับ โอเค อันนี้ก็มาเป็นเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเริ่มเกมกันนะฮะ ให้ นี่นะผมแบบ ไม่ชอบฟังเพลงพวกนี้นะฮะ ก็ต้องเอาเพลงผู้หญิงไปก่อน เพราะว่าเพลงผู้ชายมันจะอาจจะล็อกก็เป็นได้นะฮะ โอเคนะฮะ <sighs> โอเค กำลังดาวน์โหลด กำลังเล่น ได้ยินไหม เวละ
เช้าแล้ววันนี้ยังไม่สายตื่นมาก็ร้องเพลงถึงเธอท่องเอาไว้จะโน้ตจะให้หายกลั่นมาจากหัวใจขอให้เธอประฟังนะคนดี ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอคิดถึงใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจฉันคิดถึงแต่เธอนะคนดี ในความจริงฉัน
ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยก็คอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่หน่อยๆว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันไม่ชื่นช่ำเมื่อเฝ้า คอยก็คอยให้เธอหันมามองฉันสักที
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอนั้นมีใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจของฉันมีแต่เธอนะคนดี ในความจริงฉันไม่อาจรู้
ในความจริงฉันไม่ อาจรู้ เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหั ใจฉันเฝ้ารอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่ในใน ว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นชมเมื่อเฝ้า คอย เธอหันมา มองฉันสักที ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อยแต่ฉันก็แอบชอบเธอ ใจฉัน เฝ้ารอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่ใน ว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นชมเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยเธอหันมาในความจริงแม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่ฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยหัวใจฉันยังเฝ้า รอและเฝ้า คอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่ใน ว่าเธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อยให้ใจฉันชื่นชมเมื่อเฝ้า คอยเฝ้าคอยเธอหัน มามองฉันสักที มองฉันสักที มองฉันสักที
โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเมนไว้ใต้คลิปนะสำหรับ เกม เกมสำหรับ Android เท่านั้น มาดูกันเราจะได้อะไร ได้โบนัสจ้ะ โอเคสำหรับวันนี้นะขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย องฟองน้ำ